รับบอลได้ไหมอ่ะ หมวกไหมแม็กด้วยก็ได้ เดินเราแม็ก
คุณปู่เรียก เร็ว เอาหมวกใส่
อืม
เอาค้อนคุณพ่อไปวางลืมนะ แม็กดูปลาสีปลาตัวใหญ่ยัง ไอ้บ๊อบ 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 ดูไอ้บ๊อบดิ
แม็กมองไม่เห็นปลา คุณปู่ทำบ่อใหม่แล้วน่ะ
คุณปู่ทำบ่อใหม่อีกอะดิ
ใช่
อื้อหือ ปะหาคุณปู่กัน
เอาค้อนไปด้วย
แล้วแม็กจะไปวางลืมหรือเปล่า
ไม่ ไปหาปู่กัน
ต้นไม้เราจะได้กินแล้วนะจ๊ะ <laughs> ต้นกระปิดหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> คุณย่าปลูกได้สวยงามมากค่ะ
ไม่ มือ
ต้นไหนแม็กซื้ออะต้นไหนแม็กซื้อ
ไม่รู้
ที่พาไปให้คุณย่าซื้ออะ
ไม่รู้
พาคุณย่าไปซื้อต้นไหน
ไม่รู้
เนี่ยทุกต้นเลยเนี่ยบนสระ แน่นอนนะย่าเธอเนี่ย ปลูกเต็มเลย
แม่ครับ
ไปหาคุณปู่กัน เรียกคุณพ่อดีเรียกคุณปู่ คุณพ่อครับ
แม่ครับ
คุณพ่อครับเร็ว มารับแม็กหน่อยครับบอกดิ บอกคุณพ่อมารับแม็กหน่อยครับดิ เดี๋ยวคอยดูวันนี้เฮียแมวดำนะคะ <laughs> สภาพ เสื้อคลุมก็ไม่ใส่นะคะ หมวกก็ไม่ใส่จ้า คอยดูเฮียแมวดำนะจ๊ะวันเนี้ย